มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง โดยนายพินัย ศรีพนาสณฑ์ ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ มอบชุดแรกรับให้แก่ศูนย์พักคอยเทศบาลเมืองบางบัวทอง และศูนย์พักคอยเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี รวมจำนวน สี่ร้อย กล่อง คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น แปดหมื่นหกพัน บาท โดยมีนางจิรานันท์ จิรชัยเมธาพงศ์ หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุข นักบริหารงานสาธารณสุข และนายดำรงรัตน์ โพธิรัตน์ เป็นตัวแทนรับมอบ ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร โดยในวันเดียวกันนี้ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง จัดทีมสังคมสงเคราะห์ ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ชุดยังชีพพร้อมน้ำดื่ม จำนวน ห้าร้อยแปดสิบ ชุด เพื่อส่งต่อธารน้ำใจ จากร้านเปเปอร์รูมคาเฟ่ และสายฟ้าเดคูพาร์ท ให้แก่ศูนย์พักคอยวัดอินทรวิหาร เขตพระนคร ศูนย์พักคอยศูนย์สร้างสุขทุกวัย เกียรติกาย เขตดุสิต และศูนย์พักคอยเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพมหานคร รวม สาม แห่ง สู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยมีผู้แทนจากศูนย์พักคอยแต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนางสาวสุภรัตน์ สมบัติเจริญชัย ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์ พร้อมด้วยทีมสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ส่งต่อธารน้ำใจ มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า แก่ผู้ประสบปัญหารายเดือน และสถานสงเคราะห์เด็กและศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนต่างๆ รวม เก้า แห่ง ได้แก่บ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดปทุมธานี สถานสงเคราะห์เยาวชน มูลนิธิมหาราช จังหวัดปทุมธานี สถาบันแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร จังหวัดปทุมธานี สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชน บ้านอุเบกขา จังหวัดนครปฐม ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน บ้านมุทิตา จังหวัดนครปฐม ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน บ้านกาญจนาภิเษก จังหวัดนครปฐม และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน ชายสิรินธร จังหวัดนครปฐม รวมมูลค่าเงินทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ บาท โดยมีผู้แทนสถานสงเคราะห์แต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบ